ทุกคนทราบไหมคะว่าเราสามารถเปลี่ยนสีภาพใน Canva แบบนี้ได้เลยค่ะ จริงๆแล้วฟีเจอร์เนี้ยก็มีมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ที่ตอนนี้ Canva สามารถทำให้ภาพเปลี่ยนสีได้นะคะ อย่างเช่นภาพนี้แต่ก่อนเก้าอี้เขาเป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนสีให้เขาเป็นสีฟ้า สีส้ม หรือว่าสีเหลืองได้ตามใจชอบเลยนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เวลาเราจะใช้ภาพใน Canva เนาะเราก็มาที่ Photo นะคะ จากนั้นก็ค้นหา keyword ภาพที่เราต้องการจะใช้นะคะ จากนั้นเราก็เลือกภาพที่เราต้องการมาเลยนะคะ เราจะเลือกเป็นภาพนี้นะคะ พอเราเลือกภาพแล้วเราคลิกที่ภาพ จากนั้นเขาก็จะมีสีมาให้เราเลือกแบบนี้นะคะ สมมติว่าแบรนด์ของเราเป็นสีอื่นเนาะที่ไม่ใช่สีเสื้อของคุณหมอนะคะ เราก็สามารถกดเลือกสีตรงนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีที่เราต้องการได้เลย แต่เท่าที่ทุกคนสังเกตนะคะ คือมันจะไม่ได้เปลี่ยนแค่สีตรงนี้อันเดียวนะคะ คือมันจะเป็น palette ที่เขาตั้งมาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราคลิกเปลี่ยนสีเนี่ย เป็นไปได้ว่าเขาจะเปลี่ยน mood and tone ทั้งหมดเนาะ อย่างเช่นสมมติเราลองเปลี่ยน palette สีน้ำตาล จะเป็นสีครีมครีมดูนะคะ สีที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ภาพนี้พอเราคลิกเราก็จะสามารถเปลี่ยนภาพ background ได้ เป็นแบบสีเป๊ะๆที่เราต้องการเลย อย่างเช่นนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ เขาก็จะเปลี่ยน background ให้เราจากสีชมพูเป็นสีเหลืองแบบนี้เลย ซึ่งเราคิดว่าฟีเจอร์เนี้ยค่อนข้างช่วยเราในเรื่องของการหาภาพได้ตรงกับ mood and tone ของแบรนด์มากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นภาพนี้นะคะ ก็คือเก้าอี้จะเป็นสีเขียวเนาะ ภาพ original ของเขานะคะ แต่ว่า mood and tone ของงานของเราของแบรนด์ของเราเนี่ยเป็นสีฟ้ากับสีส้มเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเปลี่ยนเก้าอี้เป็นสีส้ม หรือว่าเป็นสีฟ้าได้ตาม branding ของเรานั่นเองค่ะ มันเลยทำให้บางทีเวลาเราหาภาพเราก็หาภาพได้ match กับสีของแบรนด์ของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย.